ก่อนจะจบ ให้เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าได้ฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิต ละสังโยชน์ห้าได้แน่นอน อันนี้ลองมาหลายศพมากเลย นะ และจะลองได้อีกเรื่อยๆนิยมวัด ที่มาวัดประจำก็กำลังตายอีกหนึ่ง เมื่อ 2-3 วันตายไปแล้วอีกหนึ่ง แต่ญาติดีใจกันหมดเพราะว่าผิวพรรณผ่องใส ได้ฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิต อาการเดียวอย่างที่พระเจ้าบอก ผิวพรรณผ่องใส สบายไปแล้วละสังโยชน์ห้าได้ เกิดอีกคราวเดียวปรินิพพานแน่นอนหลังจากตายในภพหน้า แต่เราท่าน ยังอนิจจังอยู่นะ ไม่รู้จะมีใครมาบอกพระสูตรก่อนตายหรือเปล่า ดังนั้นถ้าไม่มั่น